ครับสวัสดีวันนี้พามาชมที่ดินโฉนดคุดแดงเนาะ นี่ โฉนดคุดแดงห้าไร่หนึ่งงาน หกสิบสามตารางวาเจ้าของเปิดมาที่ไร่ละหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทราคาต่อรองได้เนาะ อ่าแล้วก็พื้นที่ของเราแปลงนี้ อ่า ที่ค่อนข้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ค่อนข้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะแล้วก็จากพื้น อ่า ไม่ต้องถมแล้วมันจะ slope slope เนาะอ่าก็จะเป็น slope ลงด้านนี้ฮะด้านซ้ายมือของของของภาพเนาะแล้วก็พื้นที่ของเราก็จะมีบ่อน้ำอยู่หนึ่งลูกประมาณสัก อ่าหนึ่งงานกว่าๆนะหนึ่งงานหรืออ่าเกือบเกือบร่วมๆสองงานนะในในพื้นที่ก็อ่าน้ำไม่แห้งฮะน้ำไม่แห้งแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งจุดเด่นของคือแปลงนี้ก็คือเนาะอ่าวิวภูเขาที่เห็นเลยนะวิวภูเขาเขาใหญ่นะเขาใหญ่ <laughs> เนาะที่ดินแปลงนี้ก็ห้าไร่ หนึ่งงานหกสิบสามตารางวาเนาะ อยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเนาะตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีห่างจากถนนสี่เลนเส้นบ้านนาแก่งคอยกิโลครึ่งเนาะแล้วก็จะมีอ่า ถนนลาดยางจากถนนลาดยางชนบทเนาะอ่าเป็นทางลูกรังประมาณสองร้อยเมตรถึงอ่าเข้ามาถึงแปลงเนาะอ่าไม่ไกลไม่ไกลน้ำน้ำไฟก็อ่าอยู่ด้านนู้นฮะ นี่เนาะเดี๋ยวสวิงไป อ่าด้านนั้นเลย นี่ เดี๋ยวเราพาไปชมอ่า บรรยากาศรอบว่ามีอะไรบ้าง ด้านนี้ก็จะเป็นอ่า ต้นไม้ใหญ่นะก็จะมีอยู่ประมาณ อ่า สิบกว่าต้นนะสิบกว่าต้นที่มองเห็นอยู่ที่มองเห็นอยู่นะอ่าด้านนี้เลยที่ อ่าภาพ ที่จับไว้ และพื้นที่ของเรานี่ก็ อ่า ที่เขียวๆทั้งหมดนะที่มองเห็นเขียวๆทั้งหมดเตียนเตียนในของเราทั้งหมดเลยที่ค่อนข้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสว่าได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยครับแปลงนี้เนาะอ่าแล้วก็มีภูเขา อ่าเพื่อนบ้าน มีครับเยอะแยะมากมายเนาะ ที่นี่เลยครับตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีซื้อเก็บเก็งกำไรหรือซื้ออยู่อาศัยอ่าแนะนำแปลงนี้เนาะมามาฮะสวยใหญ่นี่แปลงนี้ เนาะที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี แล้วก็มีบ่อน้ำอยู่นะเออใช้สนเอ้ยไม่ใช่พูดผิด <laughs> เนาะแปลงนี้ก็อ่าน้ำเนี่ยใช้สอยประโยชน์ก็คืออ่า ปลูกผักปลูกผลไม้น้ำไม่แห้งอ่าฮะนี่เลยคือใช้น้ำบ่อนี้เลย แล้วก็อ่า ในพื้นที่ของเราก็ เนาะวิวภูเขาบรรยากาศดีๆแบบนี้เนาะมาอยู่อาศัย นี่เลยแปลงนี้ขอแนะนำเนาะ ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรเนาะตอนนี้ก็ฝนก็ จะครึ้มๆหน่อย เนาะ ครึ้มๆหน่อย อ่าฝนก็เริ่มมาแล้ว ก็พื้นที่ก็จะเขียวชอุ่มประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวพาไปชมอ่าถนนเดี๋ยวไปปิดคลิปกันครับ ด้านนี้ก็จะเป็นถนนอ่าเป็นทางดินจากลาดยางเข้ามาสองร้อยเมตรถึงแปลงเลยฮะเนาะถึงแปลงอ่าเป็นถนน ที่เข้ามาเป็น อ่าถนนลูกรังเนาะแล้วก็วิวภูเขาแบบนี้เลย นี่ที่เห็น ที่เห็นสวยๆอย่างนี้เนาะอ่าท่านใดสนใจก็ติดต่อนะฮะ เนาะติดต่อ ติดต่อนะฮะเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม โฉนดคุดแดงห้าไร่ หนึ่งงาน หกสิบสาม ตารางวา เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นราคาต่อรองกับเจ้าของเอาเนาะที่ตำบลชมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเนาะ ที่ตำบลชมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีห่างจากกรุงเทพถึงแปลงหนึ่งร้อยกิโลฮะไม่ไกลเนาะไม่ไกลบวกลบเนาะบวกลบเนาะ แล้วก็ ที่ดินแปลงนี้ก็ห่าง ถนนสี่เลนกิโลครึ่งเนาะ ห่างจาก ซี เจ แล้วก็เซเว่นตำบลชมสองกิโลแล้วก็ตลาดนัดมีทุกวันฮะในตำบลชมนะตลาดนัดมีทุกวันอ่ะก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะ ครับสวัสดีครับ